โอเคผมต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะก็ผมทำการหาเนื้อไก่มาแล้วผมเดี๋ยวเราจะไปคราฟกันเลยนะฮะ ถึงบ้านที่เรียบร้อยผมก็ทำการว้ามาให้เกียรติเดินกลับ <laughs> มันไกลเกิน ไหน คราฟไหมน้อง ไหนโชว์ชาเดะ คราฟเลยเนี่ย โอ้ บวกไปเลยนี่ ทำไมวะลืม <laughs> ทำไมวะทำอย่างนี้ใช่ไหม ทำไมวะ อ้าวไม่ถูก ช่าง ทำไมครับให้อีกรอบนึง นี่ ต่อไปก็อย่างนี้ ดูเอา lapis ออกมา lapis ไหน ไม่ใช่ถ่าน lapis แล้วก็ น่าจะครบแล้วแหละ ครบแล้วแหละ เฮ้ยขาดอะไรอ่ะ มี lapis อันนี้ อันนี้ ก็ครบแล้ว คาดไปเลยผม หนูโอ้โหมืดนะอยากโชว์เดี๋ยว โชว์ใส่หนูก่อนปั๊บนี่หนูเราติดปีกครับน้องๆทำด้วยขนไก่เป็นไงล่ะ ดูความสามารถ ไม่อยากโชว์ไม่อยากจะโชว์เดี๋ยวเอาอะไรต่อดี เอานี่ก่อนไหมเอาง่ายก่อน สามารถจะใช้ดาบแล้วกระดูกเหล็กสองข้าง เพื่อเพิ่ม damage เอาหัวใจก่อนไหมอะ แตงโมเหรอ แตงโมไม่มีซะด้วย แตงโมไม่โอ้ มีอันนี้โอ้โหใช้แร่เหล็กเยอะจัง น่าจะได้นะ ลอง ผมขอทำอุปกรณ์เสริมให้หนูก่อนยังไงนะอย่างนี้ อย่างนี้ นี่ปะ หรือเปล่า ไงวะ ไงวะ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บก่อน ทำอีกรอบ โอ้ยไม่ใช่ ไว้ตรงกลางครับผม เอาเหล็กไว้ขอบขอบ เอาโล่ไปเอาโล่ไม่เต็มไปนี่ ไปเพิ่มความอึดต่อไปก็ damage เอา damage เนาะเหล็ก sharp ดาบเหล็กมา2อันเอา3เลยเพราะเราต้องใช้อยู่แล้ว ใช้เราอันหนึ่ง ไหนไงวะ ไม่รู้ลืม ง่ายลืมเย็นเอาตรงกลางโอเคกระดูก ไม่พอต้องใช้กระดูก4อัน นี่ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ใช่ไหมอุ้ยเราทำดาบยาวได้เหรอ แล้วมันต่างจากเดิมยังไงอ่ะ ไม่จะยาวขึ้นเนี่ยหรอหรือมันอันเดิมวะ <laughs> ไม่รู้ ครับ ใช่ป่าวะ จำไม่ได้ลืมไปแล้วคาบงี้เลยแล้วกัน ขายตรงกลางเดี๋ยวเราก็จะทำหมูก่อนแป๊บนึงนะเราต้องการนม โหของเต็มเลย ถังน้ำอยู่ไหนวะเนี่ยถังนมสิ เอาละหาสั่งนมก่อน โอเค รัฐทุยลูกรัก <laughs> รัฐทุยรุ่นสอง มาขอนมหน่อยขอนมหน่อย หรือทำรัฐทุยฟาร์มเป็นฟาร์มนมดีน่าจะได้นะ เราจะทำรัฐทุยต่อสู้ก่อนเลยไหม นมอันนี้ปะ อันไหนอ่ะอันนี้น่าจะเป็นอาหารมั้ง นี่แหละนี่ไง ใช่นี่ก็คือกระจกอะไรก็ได้ได้ ทำรัฐทุยนี้ก่อนดีกว่า นี่เครื่องปั๊มชีส โอ้ ชีส4 6บล็อก6อันแล้วก็ท่อส่ง โอเค6อัน ผมจะพยายามทำแล้วกัน ทำไมของไม่จำเป็นมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> จริงเก็บไว้ก่อนดิว่าผมต้องลงทุนเยอะๆเลย เฮ้ย6อันมา6อันมา ทีละ2นะโอเคทำทีละ2ถังน้ำไปโยนทิ้งก่อนไหนก่อนก็ได้ เอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้แล้วกันบางทีได้ใช้ มา6ครั้ง อันนี้เรามี1อีก5ครั้งสินะ แป๊บเดียวนะ เราจะตัดที่เราได้ชีทครบเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมก็ทำครบเป็นที่เรียบร้อยละ มาครับต่อ บวก เรียบร้อยได้มาเรียบร้อยครับผมต่อไปก็ทำฟาร์มนม ขาดอะไรขาดทุกอย่าง ขาดกระจก ขาดอันนี้สินะ ได้กี่อัน มีกี่อันละ8ไหม7โอ้โหขาด1เฮ้ย ไปเอานมเพิ่ม <laughs> เอานมเพิ่มก่อน โถ่เอ้ยนี่ไง มันก็ได้ละ โอเคมาหน้าที่ของเจ้าลูกรัก มานี่ follow me follow me มา ทำหีบ มา อันนี้ไอ้ลูกพ่อมานี่ลูก ถึงเวลา อยู่ตรงกลางนี่แหละ โอเค มา ทำงานของเจ้า เฮ้ยลืมครับไม้กระทาหนู ไม้กระทาหนูเหรอ เกียจขึ้นมาเกียจวิ่งขึ้นไปละ ไม้กระทาหนูยังไงอะอย่างนี้เหรอใช่ไหม ต้องคาบมันก็ได้ คาบมาได้แหละ มาบ้านข้างบ้านดีกว่า มาคิดไม่ได้คาบไงไม่ต้องเดินไกลนะครับ เราก็สั่งหนูได้นะ สั่งหนูตรงนี้ น่าจะใส่ ใส่ของบ้านหนูนี่ อันนี้เป็นบ้านของเจ้าแล้วกัน set home อย่างนี้ใช่ไหมน่าจะไหนลองแล้วเปิดเป็น ทำฟาร์ม ไหน อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่แบบนี้ขอโทษเอาไม่ ลองวางถ้วยนี้ก่อน <laughs> ยังไงอันนี้ ดีเสร็จ ลอง ไหน ทำงานลูกสิลูก ยังไงลูก ทำงานลูกสิ ทำงานสิลูก ไหนทำยัง นี่ อย่างนี้แหละ สวย อย่างนี้แหละ ทำดี เราก็จะทำท่อส่ง ใส่กระจกบ้านดีกว่าไม่ได้ใส่สักที ใส่กระจกบ้านหน่อย โถ่เอ้ยโถ่ เฮ้ยไม่ได้ใส่กระจกบ้านสักทีลืมได้ตลอดเวลา คนอะไรก็ไม่รู้นะฮะป๊อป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 เอ้า ไม่พอเหรอ โอ้น่าจะพอ รอบนี้น่าจะพอแล้วแหละ ป๊อปป๊อปป๊อปนี่พอโอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ โอ้เราทำทุบไปอันหนึ่งว่ะโอ้ เสียดายของว่ะ โอ้ย ตอนนี้ก็เช้าที่เรียบร้อย มาแล้วน่าจะ เหล็กยังเหลือใช่ไหม ผมต้องคาบกล่องหีบ ครับผม แล้วก็เรามีอยู่แล้วนี่เราจะคาบมาทำเพื่อ ไม่เข้าใจตัวเองเลยจริงๆ อ๋อ คาบมาใส่ไง <laughs> ผมก็แกล้งโง่ไปงั้นแหละทดสอบท่านผู้ชมไงผู้ชมจะรู้หรือเปล่า โอ้ มันแปลงเร็วมากเลยนะ นั่นยังไงวะ มันต่อเลยได้ไหม นี่อยากรู้อ่ะ ผมว่าผมต้องต่อจากตรงนี้ โอเค เอาไปปิด ที่ยังทำท่อส่งต่อนะไม่เปลืองเหล็ก เปลืองเหล็กเลยไม่ทำ ประมาณ
โอเคแบบนี้หน่อย เสร็จเรียบร้อยนะฟาร์มเห็ดสมบัติของเรานี่เราก็จะมีปั๊มรัวๆปั๊มชีสรัวๆครับผม ทางขึ้นทางขึ้น ไม้พอไหมเนาะ ขอให้พอเถอะนะ โอเค โอ้ยเอาไว้ตรงนี้
นี่ โอเคถือว่าสวยสดงดงาม เนาะ มุมนี้ก็ได้นี่เราจะได้ลงแบบไปฟาร์ม ชิวๆเราก็จะอุดตรงนี้เปิดได้ละ สู้นะลูกพอรู้ว่าเจ้าทำได้ ฮะแค่นี้เราก็จะมีหนูรัฐทุยรุ่น2รัฐทุย2ปั๊มนมให้เราไม่ใช่ปั๊มเนยให้เรานะฮะก็จะชิวๆไปครับผม นี่แหละจะไม่ต้องแบบ ยุ่งยากลำบาก อันนี้ก็ทำเลยเรามีนั้นละทำอีกสักเครื่องไหม เปลืองเหล็กเดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะครับ ขั้นต่อไปว่าเราควรจะ คราฟอะไรให้มันดี โอ้ต้องคราฟดาบอ่ะ ดาบอันนั้นมัน อยู่ไหนอยู่ไหนอันนี้คือเป็นการเพิ่ม damage ให้หนูนะให้หนูเรา โหดขึ้น อะไรประมาณนั้น เอาสัก8ไว้เอาไปเอาเยอะเลยเอาเยอะเลยการภัยเอาเผื่อไว้แล้วกัน สัก5บล็อก เผื่อไว้กลัวไม่พอแล้วใช้ดาบสินะ ดาบกระดูก แล้วไงต่อ ดาบกระดูกแค่นี้ดาบข้างบน2เหล็ก2 5บน2ไว้ตรงกลาง เหล็ก2เอาไม่ใช่เหล็ก2แล้วกระดูก4ปะ โอเคนี่แหละหนูเราก็จะเป็นมีอาวุธป้องกันตัว นะฮะ ในการเพิ่มที่หนูเราตีแรงขึ้นอะไรแบบนี้ครับผม โชว์สเต็ปโชว์สเต็ป แต่หนูสักตัวจังเลย อันนี้หนูทำงานโอเคต้องเก็บมาลูกนี่นะที่ลูกใส่อย่างเดียวลูก ไว้ทำงาน โอเค เดี๋ยว มันจะบูจีบีอะไรสักรอบหน่อย ฮะเท่าไหร่ละอะไรละ ไปดูห้องดิ แค่ซอมบี้ก็น่าจะทำร้ายหนูเราไม่ได้แล้วนะแค่นี้ ปกติมัน เปิดได้แล้วปกติมันเปิดได้เราต้องใส่อันนี้เพิ่มได้ไม่ใช่หรอ ไม่ได้หรอ ปกติมันทำได้นะ หรอ ก็ไปทำได้นี่หว่าเฮ้ยก็ได้ มันวัวคงไม่โง่ตกลงมาแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวจะไม่สวยแต่ก็พอใช้ได้แหละ แค่นี้เราก็จะมี ปั๊มกระหน่ำ summer sale แล้วนะฮะ เราก็สบายละรอบนี้ ชิลบอกเลยชิล มีฟางเยอะด้วยสิบอกเลยกับข้าวเราคง สุขสบายไปอีกนานแสนนานนะฮะเรียบร้อย นี่ นี่ นี่เอามา ปั๊บปั๊บปั๊บเอามาครับน้องๆแบ่งใส่อันนี้เอาให้วัวเก็บไว้ให้วัวบ้าง ไปโอ้ยขนมปังเราอาหารเราเยอะบอกเลยรอบนี้เชิมชูนเชิมชูน จับหนูสักตัวดีไหมเนี่ย บอกเลยเยอะเราไปหาตามล่าหาหนูกันนะครับผม ไม่ได้หนู หาหนูหาหนูหาหนู ถือว่าทำเป็นการออกผจญภัยด้วยเลยแล้วกันนะ อย่าถมลายถมมาดีถมลายถมมาดี ไม่เรามีนะเรามีนะเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มันคืออะไร มันคืออะไรอ่ะ อ๋อสุนัขจิ้งจอก มันนอนด้วยเหรอ รู้สึกมันจะกลัวคนนะเนี่ย อ๋อรู้สึกจะกลัวคนนั้นฆ่าไหมฆ่าอะไรฆ่าอะไรฆ่าวิ่งเร็วเกิน วิ่งเร็ววิ่งเร็วเหรอโอ้โหจวดจวดจวดเข้าไปเลย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ปั๊บโอ้โหปั๊บไปโดน เฮ้ย ช้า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 โอ้โหมันหลบเข้าใต้นี่ อุ้ย เป็นไรวะจุ๊กเก่งยังวะปล่อยไปแล้วกันเพื่อเป็นอันโชคดีของมันแล้วกันนะครับ แล้วอะไรสีแดงๆโอ้สีแดงคือของจริงด้วย มีแต่ไก่แค่แถวนี้ หนูอยู่ไหนอ่ะ อยากได้หนู หาซากเรือดีกว่า มือแบบนี้อันตรายแล้วเนี่ย โอ้มีโลมาด้วยว้าว ไปชนภัยไปชนภัยอะไรใต้น้ำนั่นไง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 นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ นี่ไง นี่แหละสิ่งเราต้องการเราตามหาอยู่ นี่แหละนี่ นี่บอกเลยมุช เอาทองมาก่อน เอาทองมาโอ้ย ตายตาย ปุ๊บ จ้ะ เอาฟองเต็มก่อน ปุ๊บมา เอาทองเอาทองเอาทอง วางแค่ทอง โอเค กล่องอยู่ไหนวะ กล่องอยู่ตรงไหน นี่กล่อง อุ้ยเจออะไรไม่รู้แป๊บ เจอสมบัติ อะไรไม่รู้ ปุ๊บ ของเยอะว่ะ เอาอันนี้เอานี่มา อันนี้เอามาด้วย ทอดอันเดียวไม่เอาก็ได้วะ คือก่อน อึ๊บโอ้ย ได้อะไรมาไม่รู้นะใครรู้ช่วยบอกที โอ๊ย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  มัวแต่นั้นอยู่แป๊บนึง ขึ้นเรือขึ้นเรือ ใส่ไงเอ่ยใส่ตรงไหนถุงมือเปล่า ช่วยอะไรวะเนี่ย อ่านว่าอะไรวะ <laughs> damage from the อะไร attack ช่วยอะไรสักอย่างไม่รู้ช่วยเราตีติดไฟโอ้นี่ โอ้ของดีซะด้วยแป๊บนึง ไอ้หญ้าแห้งๆนี่ไม่เอาครับ เอา บล็อกทองมันลอยขึ้นมาเลยช่วงเดี๋ยวนี้เพิ่งรู้นะ ขอนี่ผมต้องการ4บล็อก
ชิว
ได้4แล้วโอเค ไม่มีอะไรแล้วว้าวกลับเลยดีกว่า เอาเรือไปด้วย เรือไปด้วยโอเค โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็สนุกกันมากพอแล้วแหละคลิปเนี้ยก็คลิปนี้ก็มีอะไรมากครับก็ผจญภัยแล้วก็ทำฟาร์มหนูนะไม่ใช่หมูไปจับหนูก็ ใช่ไหมไม่ใช่ดิ ทำฟาร์มหนูแหละไม่ใช่ <laughs> ทำฟาร์มนมวัว คิดชื่อออกแล้วทำฟาร์มนมวัวแล้วผม ก็มีทำเนยแบบ infinity แล้วแค่คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็บ๊ายบายสวัสดีครับ